สวัสดีครับ ยามแลง จี่ข้าวทาไข่ ไข่ครับ ข้าวเหนียว นะ มันจะได้เข้ากันครับ สะอาดนะครับ นี่ล้างแล้ว หน้าหนาว นะ เตรียมชาก่อน หนึ่งก็หัวโล้นยังดี นะ
ไข่มา อย่าไปกินนะ เชื้อโรคเต็มเลยนั่น
จี่ข้าวครับ นะ ทำแน่นๆ ครับ
ทำไมข้าวเหนียวดำจังครับ
มือน่าจะโดนถ่านครับ ครับ ตอนสุกผมมาให้ดูนะครับ ว่ามันอาจไฟมันแรงไหม นี่ครับ ทาไข่
เหลือแต่ไข่ได้แล้ว
หมาก็เห่าครับ เห่าหรือหัวเราะก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ
เนี่ย
นะครับ เราจะไปจี่ให้ดูครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ